แพทย์แผนไทยพิรมนการกุวิทิตหรือว่าหมอแป้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการขุด BITCOIN จากเกม ปัจจุบันเนี่ยหนึ่ง BITCOIN ก็มีราคาประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท ตามคำสุภาษิตโบราณที่ว่ามีสลึงพึงประจบให้ครบบาท นะปัจจุบันสกุลเงินดิจิตอลก็มีสลึงพึงบรรจบให้ครบ BITCOIN อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ ทีนี้อันนี้อาจจะเป็นเกมเศรษฐีรุ่นโบราณเนาะ อันนี้แอปแอปที่เราก็จะลงใช้ในการหาเหรียญ BITCOIN หรือขุดเหรียญ BITCOIN ก็ประกอบไปด้วยแอปที่หนึ่ง แอป Bitcoin Blast อันนี้นะคะ อันนี้พอดีอันนี้หมอเล่นไว้ มันก็จะคล้ายๆเหมือนกับเอ่อเกมที่แบบว่าเราลากสีเดียวกันสามสีขึ้นไปแล้วมันก็จะระเบิดเก็บคะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เล่นไว้ได้ที่ สองหมื่น กว่า ทีนี้เวลาเรากด play ก็จะเป็นตรงนี้แล้วมันจะมีโฆษณานิดนึงประมาณ ประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเล่นเล่น พอเล่นเสร็จในทุกๆหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เราก็สามารถเอาเหรียญจากเกมเนี้ยกดเข้าไปฝากไว้ใน Coinbase อันนี้แอปตัวที่หนึ่งนะคะ คือแอปเล่นเกม เป็นแอป Bitcoin Blast แอปตัวที่สองที่เราจะต้องมีก็คือแอป Coinbase ตัวนี้ เอ่อ เมื่อเช้าลองฝากไป เมื่อคืนลองเล่นวันแรก ถ้าเราเล่นเกมได้เหรียญของเกมประมาณ ประมาณ เก้าพันสองร้อย เหรียญ เราก็จะสามารถฝากเข้ามาที่แอปกระเป๋าเงิน Coinbase ได้นะก็เมื่อวานเล่นได้ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญของเกม ฝากเข้ามาแล้วก็จะได้ อันนี้คือเงินที่เข้ามาประมาณ สิบแปด สตางค์ สิบแปด สตางค์ ก็เท่ากับ เดี๋ยวนะ โอ้ BITCOIN ราคาไปที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่พัน แล้ว ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งสาม บี ที ซี หรือว่า BITCOIN อ่ะก็ขยันต่อไป ลองดูว่าจะได้เท่าไหร่ เพราะว่า หนึ่ง BITCOIN มีค่าเท่ากับ หนึ่งล้านสี่แสน บาท มีสลึงพึงบรรจบให้ครบ BITCOIN นะคะ อันนี้คือโปรแกรมที่สองเป็นโปรแกรมชื่อว่า Coinbase เป็นกระเป๋าตังออนไลน์ แต่ทีนี้ Coinbase เนี่ยยังไม่ได้รองรับกับธนาคารไทยเท่าที่ทราบนะตอนนี้ แต่ว่าถ้ามีบัญชีที่ต่างประเทศอเมริกาอังกฤษประเทศหลักๆพวกนั้นคือสามารถเชื่อมโยงกับบัญชีธนาคารได้แล้ว แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะโอนมาบัญชีไทย เราก็ต้องลงอีกหนึ่งแอป ชื่อว่า Bitkub เนี่ยก็เป็นแอป การลงทุนสกุลเงินดิจิตอลที่กลต.ของไทยรับรอง นะก็ Bitkub มา ทีนี้เราสามารถโยกจาก Coinbase มาที่ Bitkub ได้ แล้วจาก Bitkub ฝากเข้าธนาคารที่ไทยของเราได้ โอเคนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แอป สาม แอปที่ใช้ในการขุด BITCOIN ในการเล่นเกม แอปที่หนึ่ง Bitcoin Blast แอปที่สอง Coinbase เป็นกระเป๋าเงินที่รับเงินจาก Bitcoin Blast เข้าที่ Coinbase เนาะ แอปที่สามก็คือถ้าเราอยากจะโอนเงินสกุลเงินดิจิตอลกลับมาที่ธนาคารไทยเราก็ไปสมัคร Bitkub เนาะซึ่งเป็นค่ายแอปพลิเคชันสกุลเงินออนไลน์ที่กลต.รับรองของไทยนะคะ ก็ฝากไว้ลองดู หวังว่าวันนี้ก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ กับหมอแป้ง แพทย์แผนไทยพิรมนการกุวิทิต หรืออาจารย์หมอแป้งนะคะ สวัสดีค่ะ